สวัสดีครับผมโปรคริสชาคริสงามเขียว hair stylist จาก LE'SASHA ครับวันนี้เนี่ยผมจะมาพร้อมกับนวัตกรรมครับที่จะทำให้คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเสียจากการยืดจากการดัดจากการทำสีและที่สำคัญเขาอยากจะจัดแต่งทรงผมแต่ก็กลัวว่าผมจะเสียไปกว่าเดิมหรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่นะครับที่เรียกว่าอินฟราเรดที่จะมาทำให้คุณสาวๆเหล่านี้สามารถทำผมสวยได้นะครับและนี่คือ LESASHA Professional Infrared Hair Straightener นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแผ่นหนีบถนอมเส้นผมของเราเนี่ยจะประกอบด้วยวัสดุสองอย่างด้วยกันนะครับอันแรกจะเป็นโทมาลีนนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ผมเราเงางามนะครับและที่สำคัญไม่ทำให้ผมเป็นไฟฟ้าสถิตด้วยครับและอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นวัสดุที่เรียกว่าไทเทเนียมนะครับมันจะทำให้การหนีบผมของคุณเรียบลื่นมากกว่าเดิมด้วยนะครับและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการถนอมเส้นผมไม่จำเป็นต้องใช้ความร้อนสูงเลยคุณจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยความร้อนน้อยกว่าปกตินะครับซึ่งมันก็จะทำให้คุณเนี่ยผมไม่เสียแล้วก็ทำให้ผมคุณเงางามมากยิ่งขึ้นนะครับเทคโนโลยีอินฟราเรดตรงนี้นะครับมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะครับขณะที่โรงพยาบาลเนี่ยนำไปใช้กับแผนกเด็กแรกเกิดเลยนะครับ การปรับระดับความร้อนนะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยสามสิบองศาเลยครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ อ้าวมาแล้วอ๋อน้องมิ้นสวัสดีครับน้องสาวผมเองครับอันนี้ชื่อน้องมิ้นนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพอดีช่วงนี้มินยุ่งๆมากเลยอะค่ะทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำงานเลยแล้วก็ต้องทำผมทุกวันเลยค่ะพี่คริส
อื ม อืมแล้วเป็นยังไงครับปัญหา
ตอนนี้ก็ผมเริ่มเสียแล้วอะค่ะ
อ๋อเริ่มเสียแล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอย่างที่คุยไปเมื่อกี้เนี่ยเรามีเครื่องหนีบผมอินฟราเรดที่จะทำให้เราสามารถหนีบผมแล้วก็ถนอมเส้นผมไปด้วย
อ๋อ
พูดไปแล้วก็ลองเลยดีกว่าครับอ่ะนั่งเลยครับ
ได้เลยค่ะ
นะนะครับ ดูจากเส้นผมแล้วเนี่ยนะครับเป็นผมเส้นใหญ่แล้วก็หนามากๆเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับผมเส้นใหญ่แบบนี้เนี่ยเราจะหนีบโดยใช้ความร้อนประมาณสองร้อยสามสิบนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณใช้เลอซาช่าอินฟราเรดเครื่องหนีบถนอมเส้นผมรุ่นนี้เนี่ยคุณจะใช้อุณหภูมิเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะเพราะเดี๋ยวเราไปหนีบกันเลยดีกว่าครับวิธีการแบ่งผมนะครับเราก็จะเริ่มจาก การแบ่งผมกึ่งกลางด้านหลังนะครับแล้วก็แยกไปด้านหน้าทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยด้านข้างเนี่ยนะครับเราก็จะแบ่งให้มันได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะครับขึ้นอยู่กับความหนาของเส้นผมนะครับเห็นไหมฮะแบ่งแบบนี้แล้วก็เก็บขึ้นเลยครับ นี่แบบนี้นะครับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองและชั้นที่สามแบบนี้นะครับเฉียงนิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ปริมาณผมเนี่ยมันสามารถหนีบได้พอดีพอดีนะครับ ลองหนีบกันเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยผมว่าผมจะทำให้มันเป็นผมตรง แต่ไม่ได้ตรงแบบธรรมดาธรรมดา เราจะทำผมตรงแบบงุ้มเข้าด้านหน้าเล็กๆนะครับ แบ่งผมมาหนึ่งช่อนะครับ คือการหนีบผมตรงเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกับการที่เราจะรีดผ้าให้เรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับผมมาแล้วเราก็ใช้มือรูดผมให้เรียงเส้นก่อน หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ใช้เครื่องหนีบถนอมเส้นผม LE'SASHA Infrared นะครับ หนีบเบาๆ ใช้คำว่าหนีบเบาๆนะครับ หนีบเบาๆที่เส้นผมแบบนี้ แล้วก็สไลด์ลงช้าๆนะครับ ในเกือบถึงปลายปุ๊บ ให้คุณบิดเป็นรูปตัว C แบบนี้เล็กน้อยนะครับ มันก็จะทำให้คุณได้ผมตรง แต่มีลูกเล่นโดยการทำให้ผมมันงุ้มเข้าแบบนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้ได้ผมตรงที่แตกต่างนะครับ และที่สำคัญไม่ต้องกลัวผมเสียเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก เครื่องหนีบถนอมเส้นผมอินฟราเรดรุ่นนี้เนี่ยนะครับ แผ่นหนีบด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นหนีบที่เคลือบด้วยทัวมาลีน อีกด้านหนึ่งจะเป็นแผ่นหนีบที่เคลือบด้วยไทเทเนียม เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดของเครื่องหนีบถนอมเส้นผม ได้รวมตัวมาอยู่ที่เครื่องหนีบเครื่องนี้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการหนีบผมด้วยเครื่องหนีบถนอมเส้นผม LE'SASHA Infrared เห็นเงางามแบบนี้ไหมครับ นี่คือประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยคงความชุ่มชื้นและก็รักษาสมดุลให้กับเส้นผมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะออกมาสวยสุขภาพดีแบบนี้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องมิ้นชอบไหมครับ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นผมตรงที่ทำง่ายๆนะคะแล้วก็ดูไม่ธรรมดาอีกด้วยค่ะ
นี่คือสุดยอดนวัตกรรมเครื่องหนีบถนอมเส้นผม LE'SASHA Infrared ครับ Power of Hair Styling คุณเปลี่ยนทรงผมได้ ทรงผมก็เปลี่ยนคุณได้ครับ สามารถติดตามคลิปจัดแต่งทรงผมง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านที่ YouTube LESASHA Channel ครับ คลิปนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ